สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Just Talk บันเทิงนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงประเด็นดราม่าระหว่างคุณหนุ่มกรรชัย คุณเบล แล้วก็คุณเฟี้ยวฟ้าวหรือว่าชื่อเดิมคุณอิมอชิตานั่นเองค่ะ ซึ่งประเด็นเนี่ยอยู่ที่คุณหนุ่มนะคะ ได้บอกว่ารูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์พญานาคที่คุณอิมนับถือเนี่ยคุณหนุ่มเห็นเป็นหัวหมูนะคะทำให้เกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นค่ะ อิมอิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หรือชื่อเดิมอิมอชิตานะคะ เป็นนักแสดงที่หันมาบูชาพญานาคและเชื่อว่าตนเนี่ยเป็นลูกหลานของพญานาคค่ะ หลังหันมานับถือพญานาคแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ อิมเนี่ยบอกว่าเธอถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวดค่ะ งวดละเป็นสิบ สิบใบเลยนะคะ บางงวดเนี่ยถูกมากถึง เก้าสิบ ใบ รวมเงินที่ได้จากการถูกลอตเตอรี่เนี่ยนับล้านบาทเลยค่ะ อิมนะคะมักจะเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ยมาโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ โดยเธอเนี่ยบอกว่าเลขเด็ดที่ได้มาจากการฝันนะคะ เช่นนิมิตฝันเห็นแม่ย่าพญานาคมาให้ลาภเป็นต้นค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ อิมก็เปิดให้คนทั่วไปค่ะ รับวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับพญานาคไปบูชานะคะ เช่นองค์นาคบ่วงบาทค่ะ ซึ่งอิมเนี่ยอ้างว่าทำมาจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อใครรับไปบูชาแล้วเนี่ยจะถูกหวยแล้วก็มักรีวิวหรือว่าบอกต่อกันไปนะคะทำให้เกิดเป็นกลุ่มแฟนคลับพญานาคที่เหนียวแน่นขึ้นค่ะ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีข่าวดาราคนหนึ่งค่ะ หลอกให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อว่าตัวเองเป็นเซียนหวยนะคะ เพื่อจะหลอกขายวัตถุมงคลค่ะ แต่ที่จริงเนี่ยให้คนเนี่ยไปกว้านซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลหลังหวยออกเนี่ยมาโพสต์โชว์นะคะ พอข่าวนี้ออกมานะคะ คนก็พุ่งเป้าไปที่อิมค่ะ แต่อิมเนี่ยยืนยันว่าเธอเนี่ยถูกลอตเตอรี่จริงนะคะ ไม่เคยให้ใครเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลมาให้ค่ะ อิมนะคะมีพี่ชายชื่อเบลค่ะ ฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้นะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ศรัทธาในพญานาคเช่นกันนะคะสองพี่น้องนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยกำลังสร้างถ้ำพญานาคขึ้นค่ะ ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดนั่นเองค่ะ ดราม่านี้นะคะ เริ่มต้นที่อิมโพสต์ภาพสถานที่ที่กำลังก่อสร้างถ้ำพญานาคค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับคนหนึงเนี่ยบอกว่าเห็นรูปหน้าพญานาคเนี่ยโผล่ขึ้นมาตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็มนะคะ บรรดาแฟนคลับเนี่ยที่ศรัทธาก็อิ่มอกอิ่มใจค่ะ พากันมาพิมพ์คำว่าสาธุ รายการข่าวใส่ไข่ค่ะ ก็เอาเรื่องนี้นะคะ ไปออกรายการเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรายการนี้เนี่ยมีพิธีกร สาม คนค่ะ คือหนุ่มกรรชัย มดดำ แล้วก็รถเมล์คนึงนิดนะคะ พอหนุ่มเห็นภาพนี้เนี่ยก็บอกว่าพญานาคอะไร นั่นมันใบไม้แห้ง ผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ผมไม่ได้ดูเป็นพญานาค ผมดูเป็นหัวหมูกำลังอ้าปาก แล้วหนุ่มก็ยังพูดถึงเรื่องที่อิมเนี่ยถูกลอตเตอรี่เกือบทุกงวดนะคะ ว่าทีหลังเนี่ยให้เอามาโชว์ก่อนรางวัลออก เพราะว่ามีคนคอรหาเยอะ ตนเนี่ยรู้จักอิมเป็นการส่วนตัวค่ะ ไม่อยากให้อิมเนี่ยถูกคอรหา ส่วนมดดำเนี่ยก็เสนอไอเดียว่าจะตามไปที่สำนักของอิมนะคะ และดูว่าจะถูกหวยไหม หลังเทปนี้ออกอากาศนะคะ พี่ชายของอิมเนี่ยก็ไม่พอใจค่ะ โพสต์ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนที่เขารู้จักในวงการบันเทิงมานานนะคะ ในอดีตเนี่ยหนุ่มเนี่ยเคยทำให้น้องสาวของเขาเจ็บมาแล้วค่ะ ด้วยการเชิญไปออกรายการและไม่ปกป้องตามสัจจะนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมไปแล้ว เพราะว่าไม่อยากมีเวรกรรมต่อกัน เบลนะคะบอกว่าแต่ครั้งนี้หนุ่มวิจารณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนอื่นศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ ทั้งที่อิมเนี่ยก็ทำในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ทำเพื่อคนที่รักพญานาคทั่วโลกค่ะ หนุ่มเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ควรมีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวให้มากกว่านี้ค่ะ เบลบอกว่าเขายังเคารพหนุ่มเสมอนะคะ แต่อย่าเอาเรื่องนี้มาพูดจาหัวเราะกันแบบนี้ เพราะว่าเขาและอีกหลายคนค่ะรักพ่อพญานาคแม่พญานาคมากค่ะ ส่วนเรื่องที่อิมถูกลอตเตอรี่นะคะ อิมเนี่ยเคยไลฟ์สดผลรางวัลยังออกไม่ทันจบมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อคอรหานี้จึงตกไปแล้วค่ะส่วนที่มดดำบอกว่าจะมาหาอิมก็มาได้ค่ะจะได้เห็นกับตาแต่คนที่มาจะต้องมีสัมมาคารวะพูดจาสุภาพนอบน้อมต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเบลเนี่ยก็ปิดท้ายโพสต์ด้วยการติดแฮชแท็กนะคะแฮชแท็ก save พญานาคแฮชแท็ก save เฟี้ยวฟ้าวค่ะล่าสุดค่ะรายการข่าวใส่ไข่นะคะเมื่อสามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็พูดถึงเรื่องแบบนี้นะคะแบบจัดเต็มเลยค่ะที่เบลบอกว่าเคยเชิญอิมไปออกรายการและไม่ปกป้องอิมนั้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะตอนนั้นอิมเนี่ยมีปัญหากับแฟนเก่านะคะคือแอ๊กณัฐวุฒิค่ะแล้วรายการปากโป้งเนี่ยทางช่องแปดซึ่งหนุ่มกับนุ้ยสุจิราเนี่ยก็เป็นพิธีกรอยู่นะคะได้เชิญอิมมาออกรายการค่ะระหว่างสัมภาษณ์นะคะอิมหลุดปากพูดว่าถูกแอ๊กโกงค่ะทำให้ครอบครัวของแอ๊กเนี่ยไม่พอใจและไปแจ้งความทั้งอิมหนุ่มแล้วก็นุ้ยค่ะทำให้หนุ่มและนุ้ยนะคะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ปอทนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนุ้ยกำลังตั้งครรภ์ค่ะอิมโทรมาปรึกษาหนุ่มนะคะหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยให้ค่ะแล้วหนุ่มเนี่ยก็ไปพบพ่อแม่ของแอ๊กนะคะเพื่อขอโทษแทนทุกคนค่ะและจะขอรับผิดชอบเองเพราะว่าไม่อยากให้นุ้ยเนี่ยต้องขึ้นศาลทั้งที่ท้องแก่นั่นเองค่ะพ่อแม่ของแอ๊กนะคะเห็นหนุ่มออกมาขอโทษด้วยตนเองจึงยอมถอนฟ้องหนุ่มกับนุ้ยค่ะแต่ขอไม่ถอนฟ้องอิมนะคะโดยบอกว่าเพราะอิมเนี่ยไปพูดหลายรายการค่ะสุดท้ายอิมเนี่ยก็ต้องขึ้นศาลแล้วก็ไปขอโทษแอ๊กในศาลนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะจบไปแล้วค่ะเบลอย่ามาพูดว่าอโหสิกรรมค่ะถ้าเบลไม่เคยรู้เรื่องนี้นะคะก็ให้รู้ไว้ด้วยค่ะส่วนเรื่องรูปนะคะที่เป็นประเด็นนั้นหนุ่มบอกว่าผมเห็นเป็นหัวหมูมันก็สิทธิ์ของผมคุณจะบังคับให้ผมเห็นเป็นพญานาคเหมือนที่คุณเห็นมันก็คงไม่ใช่ถ้าผมนับถือพญาครุฑคุณจะเห็นว่านั่นมันเป็นอีกามันก็เรื่องของคุณผมนับถืออะไรมันอยู่ที่ใจผมไม่ต้องไปสนเสียงนกเสียงกาว่าใครจะหัวเราะเยาะยังไงค่ะหนุ่มยังบอกเบลอีกนะคะว่าอย่าไปดึงคนที่นับถือพญานาคให้มาโกรธเกลียดตนค่ะผมนับถือพญานาคมาก่อนคุณผมกับมดดำเนี่ยไปกราบไหว้พญานาคมาตั้งแต่คุณยังวิ่งเล่นอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปชักจูงให้คนที่เคารพพญานาคเนี่ยมาด่าผมกับมดดำส่วนเรื่องที่อิมชอบเอาลอตเตอรี่มาโพสต์โชว์หลังรางวัลออกแล้วนั้นนะคะหนุ่มบอกว่าพูดด้วยความหวังดีค่ะแล้วก็พูดเพื่อสังคมนะคะเมื่อดาราเอาลอตเตอรี่มาโพสต์ก่อนรางวัลออกเนี่ยความเสี่ยงจะอยู่ที่ตัวดาราแล้วก็คนซื้อตามค่ะแต่ถ้าดาราโพสต์ลอตเตอรี่หลังรางวัลออกแล้วเนี่ยความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่ตัวดารานะคะความเสี่ยงจะอยู่กับคนที่เขาติดตามและไปซื้อของวัตถุมงคลของคุณมาทุกวันนี้เนี่ยข้าวก็ยากหมากก็แพงอยู่แล้วเขาต้องมานั่งซื้อหุ่นพญานาคต้องมานั่งซื้อลอตเตอรี่แล้วถ้าเขาไม่ถูกขึ้นมาเนี่ยคุณจะรับผิดชอบไหมเอาเงินไปจ่ายคืนเขาหรือเปล่าคุณไปทำอย่างนี้ได้ยังไงจากนั้นนะคะหนุ่มกรรชัยค่ะก็ท้าว่าถ้าแน่จริงเนี่ยให้เอาลอตเตอรี่มาโชว์ก่อนรางวัลออกนะคะถ้าถูกเจ็ดงวดติดต่อกันเนี่ยเขาจะขึ้นไปกราบพญานาคด้วยตนเองค่ะหนุ่มบอกว่าสิ่งที่เขาอ่านมันเป็นข่าวและเป็นงานที่เขาต้องทำนะคะกับกาละแมและดีเจมะตูมซึ่งเป็นน้องเขาก็ทำตรงๆค่ะแต่สองคนนี้ไม่เคยมาด่าว่าอะไรเขานะคะเพราะว่าเข้าใจบริบทในการทำงานส่วนเบลไม่ใช่น้องไม่จำเป็นต้องมารักถ้าไม่เข้าใจบริบทของเขาก็ไม่ต้องมานับถือเป็นพี่ต่างคนต่างอยู่ไปค่ะทุกวันนี้นะคะผมยังไม่เคยขุดเรื่องคุณแต่ถ้าคุณทำแบบนี้ผมขุดได้นะไม่ใช่เรื่องยากอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ผมไม่พูดผมเคลียร์แค่นี้จบนะแล้วก็อย่าลงอะไรเลอะเทอะแบบนี้อีกไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบหนุ่มกรรชัยได้กล่าวปิดท้ายแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นประเด็นดราม่าทั้งหมดนะคะของคุณหนุ่มกรรชัยคุณเบลแล้วก็คุณเฟี้ยวฟ้าวนั่นเองค่ะสำหรับรายการ Just Talk วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ